ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะ ครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวรุ่งทิวาโคสินธุ์ ข้าราชการครู โรงเรียนอนุบาลวิหารแดง อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวรุ่งทิวาโคสินธุ์ เกิดวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่หนึ่ง หมู่ สอง ตำบลหนองเรือ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนอนุบาลวิหารแดง อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ตำแหน่งปัจจุบัน ครูอันดับคศหนึ่ง เลขที่ตำแหน่ง สามสามแปดเจ็ด โรงเรียนอนุบาลวิหารแดง อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง รวมอายุราชการ หก ปี สอง เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ศิลปะ สอนกิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรวันพุธ และวันหยุดราชการ ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบงานอนามัยโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบงานสหกรณ์โรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบกิจกรรมจัดหาอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ตรายวิชาวิทยาศาสตร์ ปฏิบัติงานอื่นๆตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติงานด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จรุ่ร่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การอบรมสัมมนา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน โดยการนำหลักคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งทางกาย วาจา ใจ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ อนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งชุดผ้าไทยในโอกาสต่างๆ ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขยันหมั่นเพียร รักการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่า ในทรัพย์สินของทางราชการ ละเว้นจากอบายมุขต่างๆ ป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมให้ผู้เรียน ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม ประพฤติปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้า สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเอง เพื่อให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เข้าอบรม ตามที่โรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ในการถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง เพื่อหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียม ศึกษาค้นคว้า เพื่อสร้างองค์ความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ให้การช่วยเหลือ หรือให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวม อย่างทุ่มเทและเสียสละจนสำเร็จ เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับผู้เรียน เข้ารับการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา ผ่านการศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาการ ในโครงการต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียน หลังเรียนเพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของวิชาที่สอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สิบจุดสองเก้า ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่นๆ ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ตามหลักสูตร และตามที่สถานศึกษากำหนด เกียรติบัตร รางวัลที่ภาคภูมิใจ จากโอกาสที่ได้รับความพยายามในการเรียนรู้ และการตั้งใจในการทำงาน ทำให้มีผลงาน ได้รางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาท่านคณะกรรมการ และข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดี ข้าพเจ้าพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อให้เกิดผลดีต่อผู้เรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป ขอขอบพระคุณค่ะ